ตัวนี้ก็จะเป็นนาฬิกาปลุกนะครับเขาเรียกนาฬิกาปลุกจำลองพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ มันก็จะมีแสงไฟอะไรอย่างเงี้ยมีเสียงเพลงช่วยในการนอนหลับได้ด้วยนะครับ แล้วก็ อ๋อมี เขาเรียกอะไรนะ เป็นนาฬิกาปลุกมี เอฟ เอ็ม นะครับ แล้วก็ output ออก ตอนนี้ก็จะมี output ออกนะครับ เห็นเขาเขียนว่า output ออก ห้าโวลต์ สองแอมป์ด้วยนะครับ นี่ตัวนี้เราก็เสียบกับสายชาร์จโทรศัพท์ได้เลย หัวไมโครปกตินะครับ ก็มันก็จะมีปุ่มพวกนี้ครับ ปุ่ม ให้เราไปเซตค่าเล่นดูนะครับ อ่า อันนี้ เราก็ลองกดดูนะครับ เนี่ย เนี่ยก็จะปุ่ม ให้เราไปเซตค่านะครับ นี่ นี่นะครับ เซตค่าได้นะครับ มี เอฟ เอ็ม นะครับ มี เอฟ เอ็ม ด้วย นี่ นี่มันครับ เนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะมีให้เรา เดี๋ยวนะ แบบเปลี่ยนได้เนี่ยครับ เนี่ยก็จะสว่างขึ้น อันนี้ปรับความสว่างได้ถึง ยี่สิบ นะครับ อ๋อ อันนี้จะมีปรับความสว่าง เดี๋ยวลองปรับลงมานะครับ เห็นไหมครับ ปรับความสว่างได้สูงสุดถึง ยี่สิบ นะครับ อ่า พอเรากดปั้ง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ข้างบนคืออะไร นี่ อันนี้ก็เป็นเสียงนะครับ อ๋อ ลดเสียงได้ เปิดเสียงได้ เป็น เอฟ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม ก็จะมีสายนะครับ อันนี้คือสาย สายสัญญาณไปหาต่อเอาเองนะครับ ตัวนี้พ่อค้าก็ลองแค่คร่าวๆนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นไฟ ปรับแสงไฟได้สูงสุด อันนี้ปิด นี้ อ๋อ นี่ปรับ สามสิบ นาที ปรับแสงไฟได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็หรี่ไฟ หรี่นาฬิกานะครับ ปุ่มสุดท้ายคือหรี่นาฬิกาอะไรพวกเนี้ย นี่ก็จะมีเสียง นะครับ จะมีเสียงช่วยในการนอนหลับ เลือกเสียงเพลงได้นะครับ แล้วก็ลองไปเล่นดูนะครับ นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คร่าวๆเฉยๆนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สภาพโดยรวมก็ ยังสวยนะครับ อันนี้ข้างใต้ก็จะเป็นใส่ถ่านได้นะครับ ใส่ถ่านเป็นนาฬิกาเนี่ยแหละครับ ใส่ถ่านได้ ถ่านกระดุมนะครับ เนี่ย โดยรวมโดยยังสวยนะครับ ข้างหลังเป็นลายไม้ เป็นพลาสติกลายไม้นะครับ สวยๆ ก็ประมาณนี้นะครับ